ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดทุ่งแฝก ตั้งอยู่เลขที่ 410 หมู่ 11 ตำบลวังลึก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวนทั้งสิ้น 359 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน โดยมีนายบรรพต ฟักอิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งแฝก และนางสาวสุภาพร อ่อนสะอาด เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งแฝก จากการดำเนินงานตามนโยบายโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในสถานศึกษา โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้ดำเนินการตามนโยบายดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มาตรฐานที่ 1 สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีการประชุมวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีร่วมกับคณะครู ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน รวมไปถึงภาคีเครือข่าย เพื่อให้โรงเรียนได้มีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างมีคุณภาพ และมีการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่ผู้เรียน มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานหรือโครงการด้านสิ่งแวดล้อมสถานศึกษา มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำคู่มือในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการและพัฒนาโรงเรียนให้ขับเคลื่อนและสอดคล้องกับนโยบายของรัฐ โยงไปถึงการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานแก่เด็ก ในโรงเรียนวัดทุ่งแฝกให้มีคุณภาพ และจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ นิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ มีการสอนแบบบูรณาการในชั้นเรียน เรื่องสิ่งแวดล้อมในวิชาต่างๆ มีสภานักเรียนที่เข้ามามีบทบาทในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทางด้านสิ่งแวดล้อม และมีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ แนะนำ เห็นชอบ ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น มีการส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ และทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการส่งเสริมพัฒนาอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ และสิ่งแวดล้อม โครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจ และความหวัง สพฐ มาตรฐานที่ 2 ครู บุคลากรในสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดทุ่งแฝก มีการจัดทำโครงการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรด้านสิ่งแวดล้อม อบรม หาความรู้ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น ผู้บริหารและคณะครู เข้าร่วมอบรมโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา สพฐ ศึกษาดูงานอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร ศึกษาดูงานด้านสิ่งแวดล้อมและทำ MOU ร่วมกับโรงเรียนวัดวังจิก เป็นต้น อีกทั้งยังดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม การดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และมีการสรุปโครงการต่างๆ อย่างเป็นระบบ ด้านที่ 2 หลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ 3 หลักสูตรบูรณาการสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินการในการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาบูรณาการสิ่งแวดล้อม โดยใช้กระบวนการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม จัดทำหลักสูตรโรงเรียนสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการกับสิ่งแวดล้อม มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และความสามารถตามจุดมุ่งหมายเต็มศักยภาพ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล อีกทั้งยังให้ความสำคัญทั้งความรู้และคุณธรรมควบคู่กันไปด้วย มาตรฐานที่ 4 การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเชื่อมโยงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้ดำเนินการในการจัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมทุกกลุ่มสาระวิชา โดยเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ 5 กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเชื่อมโยงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้ดำเนินการตามกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีการบูรณาการแนวคิดสิ่งแวดล้อมศึกษา และการพัฒนาที่ยั่งยืน เข้าในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เกิดทักษะ และเจตคติที่ดี ในด้านสิ่งแวดล้อม โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง มาตรฐานที่ 6 สื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอยู่เสมอ มีการประชาสัมพันธ์ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา เช่น การทำแผ่นข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนวัดทุ่งแฝก และการเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย เพจ Facebook ของโรงเรียนวัดทุ่งแฝก ด้านที่ 3 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมโรงเรียน มาตรฐานที่ 7 ด้านการบริหารจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้มีความสะอาด มุ่งเน้นความปลอดภัยสำหรับนักเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจ มีการลงทะเบียนการใช้แหล่งเรียนรู้อยู่เสมอ เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ห้องดนตรี เป็นต้น มาตรฐานที่ 8 การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โรงเรียนวัดทุ่งแฝกมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนอยู่เป็นประจำ เช่น การปรับปรุงห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน ห้องน้ำครู ปรับปรุงรั้วโรงเรียน ปรับปรุงบริเวณเสาธง ห้องสมุด และอาคารอเนกประสงค์ เป็นต้น ด้านที่ 4 การมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ 9 การมีส่วนร่วมของบุคลากร ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลวังลึก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังลึก ชุมชนผู้ปกครอง ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี อีกทั้งยังร่วมวางแผนในการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ของโรงเรียน มาตรฐานที่ 10 มีภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสพฐ ทางโรงเรียนได้สร้างภาคีเครือข่ายในการประชุมวางแผน จัดทำหลักสูตรการสอน แผนการจัดการสอน และดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว ซึ่งภาคีเครือข่ายได้แก่ ครูอารยเกษตร ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้นำชุมชน และผู้ปกครอง อีกทั้งโรงเรียนวัดทุ่งแฝกยังได้ขยายภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม โดยได้ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนวัดวังจิก และได้จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนต่อไป ด้านที่ 5 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน มาตรฐานที่ 11 ด้านความรู้ ทางโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยบูรณาการกับทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักต่อสิ่งแวดล้อม และมีการบันทึก อภิปราย วิเคราะห์ ตรวจสอบ และสรุปประโยชน์ในการเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริง รู้จักมีการสำรวจ รวบรวมทรัพยากร และร่วมกันวางแนวทางในการแก้ปัญหา และบริบทของโรงเรียน มาตรฐานที่ 12 ด้านทักษะ นักเรียนได้ร่วมจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ โดยใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆ ภายในโรงเรียน เช่น ใบเตย มะกรูดดับกลิ่น แจกันใบเตย การปลูกพืชสวนครัว ผลไม้ตามฤดูกาล และการทำปุ๋ยหมัก รวมถึงการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เป็นต้น มาตรฐานที่ 13 ด้านเจตคติ จากการที่โรงเรียนวัดทุ่งแฝกได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงทำให้นักเรียนของเราได้มีเจตคติที่ดีในการรู้รักและตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อม รู้จักการใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด รู้จักการแยกขยะก่อนทิ้ง และร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมสืบไป